สวัสดีค่ะ JP Channel นะคะ วันนี้อยู่ในเกม Ninokuni Crossworlds นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาไปดูวิธีการฟักไข่เจ้าอิมาเจนนะคะ ไปดูกันเลย เริ่มแรกนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้าต่างสามขีดตรงนี้เนาะแล้วเข้ามาที่แถบด้านซ้ายนะคะ จะมีอิมาเจนนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ฟักไข่นะคะ ส่วนถ้าเราเลเวลยี่สิบเก้านะคะ เราจะปลดไข่สามใบได้นะคะ ก็เราสามารถเลือกนะคะว่า อ่า สมมตินะคะ กดจิ้มเข้าไปที่ไข่ว่างเปล่านะคะ มันจะมีนะคะว่าเราจะอธิษฐานอะไรนะคะว่า แต่ถ้าเราไม่อธิษฐานเลย เราจะใช้แค่สิบ สิบดาวอันนี้นะ เนี่ยเซตความฝันนะคะ แต่ถ้าเราเลือกนะคะ มันจะใช้ยี่สิบนะคะ สัดส่วนการได้รับนะคะ จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อที่นี่ค่ะ ขึ้นโชว์นะคะ ตรงนี้นะ นี่นะ โอกาสได้รับนะคะ ก็ เราก็เท่าๆกันนะคะ ส่วนคำอธิษฐานนะคะ ก็นี่นะคะ มันจะมีบอกว่าเราจะมีโอกาสได้มากแค่ไหนนะคะ ถ้าเราเลือกที่จะกดคำอธิษฐานนะคะ เราก็ดูนะคะว่าโอกาสมันเยอะไหม แต่เราไม่ต้องไปดูเปอร์เซ็นต์ให้มันเยอะนะคะ เพราะว่ายังไงซะ เวลาเรากดไปเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับดวงอยู่ดีนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกดให้ดูนะคะ อ่า ถ้าสมมุตินะคะว่าเราเลือก อ่า อ่ะ เอาสาม สามดาวแบบสุ่มนะคะ มาตัวหนึ่งอ่ะ กดฟึ้งมา อืม กดลดเวลานะคะ อ่า เรามาดูกันนะว่าเราจะออกตามเรทไหมนะคะ อ่า เราได้ตามเรทนะคะ สุ่มธาตุมืดสามดาวมาตัวหนึ่งนะคะ อ่า แล้วพอเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นเป็นไข่สีฟ้าแบบนี้อีกครั้ง ให้เรากดเข้าไป อ่า แต่ถ้าสมมุติว่า เฮ้ย ตัวนี้ดี หรือว่าเราได้แค่แบบไม่โอเคอะ เราอยากสุ่มหาสี่ดาว เราสามารถสุ่มได้นะคะ โดยการกด refresh คำอธิษฐาน อ่ะ เนี่ย พอเรา refresh เสร็จ เห็นไหม มันขึ้นมาเนี่ย กดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้ว หรือว่าเราจะ refresh หาจนกว่าจะเจอ แต่ว่ามันใช้เงิน ค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่แนะนำเนาะ ก็แนะนำแค่ให้กด refresh รอบเดียวก็พอนะคะ อ่า นี่นะ เรา refresh รอบนึง อ่ะ โอ้เงินเหลือเยอะอยู่ อ่ะ refresh อีกรอบนึง อ่ะ โอเค ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็เราสามารถเลือกคำอธิษฐานได้สามอันนะคะ โอเค อ่ะ refresh รอบนึง ก็ยังแย่อยู่อ่ะ ขออีกรอบแล้วกัน อ่ะ แย่มากนะคะ ก็รอบนี้ไม่อธิษฐาน อ่ะ มาดูกันนะคะว่าเราจะหลุด rate แค่ไหนนะคะ อ่ะ เริ่มจากไอตัวสีดาวก่อนเลยแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม ไป ลดเวลา อ่า หนึ่ง สอง สาม ไปนะคะ อ่ะ โอ้โห หลุด rate นะคะ อย่างนี้นะ มันจะขึ้นไม่ได้นะคะ ก็คือ เราก็ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะได้ตัวที่เราอยากจะได้เนาะ อันนี้แนะนำว่า มันเปลืองทองพอสมควรนะคะ ถ้าเราทองไม่เยอะจริง ไม่แนะนำให้ให้กดสุ่มนะคะ อีกทีแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไร อันได้ตัวเดิมนะคะ อืม อธิษฐาน ดวงไม่ดีเลยแฮะ อ่า ถ้าไม่อธิษฐานนะคะ มันก็จะมี ไม่มีไอเขาเรียกอะไร โอกาสที่จะได้ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ อย่างเราทำนะคะ เราทำ เอ่อ ของนิวนะคะ ทำ กดเล่นๆนะคะ นิวได้ตัว ธาตุแสงสีดาวมานะคะ ก็ ลองดูนะคะ เผื่อใครดวงดีกว่านิวเนาะ อันนี้ที่ทำให้ดูก็คือดวงไม่ออกเลย อืม ก็กดใช้ๆกันไปนะคะ อืม อืม อ่า เราสามารถเช็คได้นะคะว่าที่เรากดไปเนี่ย มันออกตามเรทบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีอันแรกที่นิวกด โดยไม่ได้อธิษฐานนะคะ นี่เห็นไหม มีอธิษฐาน แต่อันนี้อธิษฐานไป ตัวนี้อธิษฐานไปแต่ไม่ออกนะคะ ไม่ตามเรท อันนี้ตามเรทนะคะ ตามเรท ไม่ตามเรทบ้าง ตามเรทบ้าง ไม่ตามเรทบ้าง แล้วก็อันนี้นะคะ ที่นิวได้มา อืม ก็คือมันก็ไม่เชิงกับว่าเราจะไม่มีโอกาสเลยนะคะ เราก็มีโอกาสที่จะได้อยู่นะคะ สำหรับตัวสามดาวก็ สามดาวนี่หาถือว่าหาง่ายนะคะ เกมนี้ สี่ดาวก็ไม่ได้เชิงกับว่าหายากอะไรขนาดนั้นนะคะหาง่าย ค่อนข้างที่จะหาง่ายพอสมควรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดใน การชมคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย